นี่วินเทจพอไหมครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปทำกัน นี่เดี๋ยวไปดูพี่ มาครับพี่ๆอันดับแรกเลย นี่ ไปซื้อไม้พาเลทมาก่อนเลยครับ2แผ่น ลงทุนแผ่นละ50 บาทครับตามร้านตลาดที่ขายไม้ครับ ร้านที่ขายไม้พี่ไปจัดกันได้เลยแล้วก็ ที่ผมไอ้นี่ก็มี ล้อนะพี่มีแค่ล้อเสริมขึ้นมาแล้วเข้าไปร้าน DIY ครับ20 กว่าบาท21 บาทมาครับคู่หนึ่ง ล้อร้าน DIY เลยพี่โคตรเหมาะ ลงทุน140 บาทพี่ได้โต๊ะตัวนี้เลย
ดูเอาพี่วงเดือนตัวนี้ความแรงขนาดไหน
ไว้นั่งในสวนครับในบ้านก็ได้พี่เลื่อนไปตรงไหนก็ได้สะดวกหมดครับ
ตะกร้าไว้ซ้ายมือด้านล่างครับนี่พี่
จับใส่ล้อเรียบร้อย
ใช้งานทนทานพี่
อันดับแรกตัดไม้เลยพี่ตอก
ความแรงต้องพูดถึงครับ พิกัดซ้ายมือเลยตะกร้าเหลืองนี่เลยจิ้มกันได้เลยครับ
เข้าให้ครบเลยพี่
ด่วน
เอาวงเดือนครับแต่งให้ดีเลยประกบทั้ง3ด้านครับ นี่ตัวนี้จะเป็นด้านบนพี่ นี่ครับยิงน็อตให้แน่นเลยครับ ตัวนี้ผมจะใช้น็อตครับใช้น็อตเยอะนะน็อต เน้นน็อตเลยแต่ปูไม่ค่อยเน้นครับ ทำเวลาครับทำมาหลายวันแล้ว ไม่เสร็จสักทีวันนี้เลยใช้น็อตยิงเลย ค่อยๆยิงไปพี่ประกบให้สนิทเลยนะครับ ค่อยๆเรียง ล้นเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาวงเดือนมาตัดแต่งที่หลังได้ครับงาน DIY มันมีการตกแต่งได้ภายหลังพี่ ไม่ฟิกไม่ฟิก ยิงให้ครบทั้ง3ด้านเลยนะพี่ ไม้พาเลทที่เราซื้อมามันก็จะใช้พอดีเลยครับที่ผมใช้มันจะเหลืออยู่2แผ่น มีหลายแบบครับไม้พาเลทแบบแข็งแบบอ่อน เป็นไม้อัดก็มีครับ นี่เป็น ตอกครบ4ด้านเรียบร้อยแล้วนะพี่เห็นไหม เรียงให้ครบประกบให้ครบ เดี๋ยวแน่นเองครับ ต่อมาก็เอาไฟมาลนครับ ขึ้นลายเลยครับ ไล่ปวกไปในตัวเลยครับกลิ่นเหม็นไหม้ปวกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ลนไปเรื่อยๆเลยพี่ ลนให้รอบ ไม่เน้นสวยงามเท่าไหร่ครับ เน้นใช้งานจริง ใช้งานได้จริงครับเข้าสวนเข้าบ้านเข็นได้เลยพี่ เนี่ยตามในคลิปเลยครับกำลังลนพี่ เดี๋ยวท้ายคลิปจะเข็นให้ดูพี่ ลงทุน140 บาทครับ แต่นี้ผมเพิ่มแลกเกอร์มาหน่อยแลกเกอร์ผมมีอยู่บ้านแล้ว ส่วนไอ้แก๊สกระป๋องก็มีอยู่แล้วครับ DIY งานชิ้นที่แล้วยังเหลือใช้เยอะเลย นี่เป็นที่เรียบร้อยพี่เป็นไงเข็นได้ นี่ครับต่อมาก็มาทาแลกเกอร์ต่อเลยพี่ ลองเข็นเรียบร้อยแล้ว ใครมีก็ทานะพี่ไม่มีก็ไม่ต้องทาก็ได้ครับแต่ว่าต้องเช็ดให้สะอาดหน่อยเพราะว่าไอ้คราบดำๆที่เราเผาเนี่ย ติดมือติดตัวแน่นอน เพราะเราเผาให้ไม้มันไหม้ครับ อีกอย่างดีอีกอย่างด้วยที่เราเผานี่มันลายมันสวยแล้วก็ อีกอย่างก็คือว่า เสี้ยนนะพี่พวกเสี้ยนไม้เสี้ยนอะไรมันก็จะหมดไปด้วย ที่เรียบร้อยเข็นเข้ามาในเสร็จเรียบร้อยครับ ทำตามได้นะครับ
140 บาทโคตรคุ้มครับ เอาไปทำตามกันได้นะพี่ๆขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ